คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเดิมนะคะกับ ARIT PODCAST สำหรับวันนี้ก็จะแนะนำหนังสือดีมีสาระ เป็นหนังสือแปลอีกเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่อง My Reader จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุดค่ะ แปลโดยคุณดุษฎีสืบแสงอินนะคะ แต่ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดของเนื้อหาหนังสือ เรามาทำความรู้จักกับผู้เขียนกันหน่อยค่ะ ผู้เขียนชื่อเดวิดเจ ไลเบอร์แมนนะคะ เป็นนักเขียนเจ้าของรางวัลและผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ได้รับการยอมรับ ระดับโลกนะคะ งานเขียนของเขาได้รับการแปลมาแล้วกว่า 28 ภาษา ติดอันดับขายดีของ The New York Times งานเขียนของเขาถูกอ้างในบทความวิจัยสำคัญหลายร้อยบทความทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นเขายังเป็นที่รู้จักจากความเข้าใจเชิงลึกด้านพฤติกรรมมนุษย์ และการนำเสนอเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ใช้ได้จริงนะคะ เพื่อช่วยให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น และมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะ ที่หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ได้รับการตีพิมพ์มามากกว่า 1 ล้านเล่มทั่วโลกแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูด้านเนื้อหาของหนังสือกันนะคะ โดยปกติแล้วในปัจจุบันนี้เมื่อโลกก้าวกระโดดนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรากำลังใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวาย และยากที่จะคาดเดามากขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ กลวิธีและเทคนิคการอ่านใจคนในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยให้คุณผู้อ่านสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ สบายใจและไร้กังวลนะคะ เพราะในแต่ละส่วนของเนื้อหาจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆค่ะ โดย 4 ส่วนดังกล่าวนั้นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเผยจิตใต้สำนึก เครื่องจับเท็จมนุษย์ การวิเคราะห์ลักษณะทางจิตวิทยา และการสร้างระบบวิเคราะห์ลักษณะทางจิตวิทยาค่ะ และในแต่ละส่วนนะคะ ก็จะแบ่งย่อยรายละเอียดเทคนิคที่เข้าใจง่าย ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาดีมากๆค่ะ ถ้าได้อ่านเนื้อหาจนจบเล่มนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถที่จะอ่านใจคนได้ราวกับใช้โทรจิตเลยทีเดียวค่ะ นั่นคือสามารถมองเห็นสิ่งที่ผู้คนกำลังคิดและรู้สึกจริงๆนะคะ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไร ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนก็ตามนะคะ ไล่ตั้งแต่การสนทนาในชีวิตประจำวันไปจนถึงการเจรจาต่อรองที่ลึกลงไปค่ะ เราจะล่วงรู้ความลับที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของผู้คนนะคะ เพราะหนังสือเล่มนี้อ้างถึงความรู้เกี่ยวกับสัญญาณและภาษากายนะคะ รวมถึงกลวิธีและเทคนิคที่มาจากหลายสาขาวิชาค่ะ ดังนั้นถ้าเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เราก็จะอ่านใจคนออกนะคะ และเมื่อเราเข้าถึงส่วนลึกของจิตใจคนได้นะคะ กำแพงแห่งการหลอกลวง ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกต่อไปค่ะ เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะให้ประโยชน์กับผู้อ่านทุกท่านเลยค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามหาอ่านได้นะคะ จากตัวเล่ม มีบริการแล้วที่หมวดหนังสือ 158 นะคะ ชั้น 1 อาคารบรรณราชนครินทร์ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ